การพิจารณากายเวทนาจิตนี่เป็นการเรียนวิชา3วิชาด้วยกันเหมือนเรียนคณิตศาสตร์ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เนี่ย เราแยกเรียนกันเราไม่ได้เรียนทีเดียวพร้อมกัน ในคาบเดียวกัน ไม่ใช่เข้าไปเรียนวิชากายแล้วก็ไปเรียนเวทนาไปเรียนจิตด้วยเราจะแยกออกกัน มันเป็น3ระดับของการศึกษาให้เข้าใจถึงธรรมชาติของกายของเวทนาของจิตว่าเป็นอย่างไร คำว่ากายในกายก็ให้พิจารณาเรื่องของร่างกายเนี่ยว่าในร่างกายมีอะไรบ้าง ร่างกายมีหลายลักษณะที่เราต้องศึกษาให้เข้าใจ เช่นร่างกายไม่สวยไม่งามมีอาการ32ร่างกายไม่เที่ยงเกิดแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ร่างกายไม่มีตัวตน เป็นทำมาจากธาตุสี่ดินน้ำลมไฟแล้วก็มา กลายเป็นฤทธิ์อาการ32ผมขนเล็บฟันหนัง ถ้าพิจารณาร่างกาย ดูอาการ32ก็จะไม่เจอตัวเราอยู่ในร่างกายนี้เลย อันนี้ก็เป็นการศึกษากายในกาย เวทนาก็ศึกษาเวทนามีกี่เวทนามีกี่แบบ ก็มี3แบบมีสุขเวทนาไม่สุขมีทุกขเวทนาและไม่สุขไม่ทุกขเวทนาเป็นอนิจจังเหมือนกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เป็นอนัตตาเราควบคุมบังคับเขาไม่ได้ จะสั่งให้มีแต่สุขเวทนาเพียงอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้องเห็นไตรลักษณ์ เห็นไตรลักษณ์ในร่างกายเห็นไตรลักษณ์ในเวทนา แล้วก็เห็นไตรลักษณ์ในจิตจิตก็คืออารมณ์ที่มีปรากฏอยู่ในจิต อารมณ์ในจิตก็แปรปรวนไปบางวันก็สดชื่นเบิกบานบางวันก็เศร้าหมอง บางวันก็ซึมเศร้าบางวันก็ดีอกดีใจโปร่งใส บางวันก็เครียดบางวันก็สงบ นี่คืออารมณ์ต่างๆก็เป็นอนิจจังไม่เที่ยงเป็นอนัตตาเราควบคุมบังคับไม่ได้ อย่าไปควบคุมบังคับถ้าอยากควบคุมบังคับมันก็เหมือนกับว่าอยากให้จัดการกับฝุ่น ฝุ่นนี่มันก็จัดการไม่ได้เหมือนกัน ก็ต้องยอมหยุดเย็นกับทุกสิ่งทุกอย่างยอมหยุดเย็นกับร่างกายยอมหยุดเย็นกับ เวทนายอมหยุดเย็นกับจิตอารมณ์ของจิต ถ้ายอมได้ใจก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์